โอ้ เฮ้ย วอลสีวอลเขียวมะนาว
ม่วงอ่ะม่วงสองตัวแยกดิ หนึ่งสี่ดิไอ้ม่วง
สีไม่มีอยู่กี่สี
เออหมอขุ
เอ้ยเร็วเปิดรายการเปิดรายการ
มึงยืนเรียงกันดิมึงยืนเรียง ยืนเรียงหน่อยดิกูกูอยู่กลางเอง
เออ เออ
อยู่กลางเอง เลยครับยินดีต้อนรับสู่รายการเกมจ๋าที่มาแล้ว วันนี้เรามาพบกับ
เกมจ้า
เจ็ดตัวบาท
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยใครเหยียบกูวะ เฮ้ยใครคุณตกเฮ้ยคุณตกไม่ได้
เอ้ย
โอ้ยตื่นแล้ว
มันจะ
ใครขับเครื่อง
อ้อ
ใครวะ
บินวะใครขับเครื่องบินวะขับขนาดนี้ซื้อใบขับขี่มาปะเนี่ย
อ๋อกูเอง
แทน แทนอยู่ไหน
เกมมันกินเพื่อนได้ปะ
น่าจะกิน
ไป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 
มันมันกินได้
ได้นะ
ไป
เฮ้ยกูได้มะพร้าวแล้ว
ได้ตอนหิวอ่ะ
กูไม่ละ แงแงกูไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่อ่าของ
ไปแบ่งกูด้วยแบ่งกูด้วยมึงมองไปว่ามันสี่ชิ้นนะมึงแบ่งกูด้วย
แบบใหม่ดิอันเนี้ย
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้อ่ะ เอาไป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 
โอ้ผีแม่ผีแม่
เฮียก๊อฟเฮียกูเนี่ยกูเนี่ย
เดี๋ยวพี่นะ
เฮ้ยพวกตาต่างนับของเลยดิ
ไอ้รีบอยู่ไหนรีบ
อยู่ข้างบน
เก็บละ
เฮ้ยไอ้แทนมึงอยู่ไหน นับ
เฮ้ยเป่าหาพ่อมึงยังไงวะมึงลองให้กูนี่ไอ้สัส
ไอ้ ไอ้
ไม่อยากโชว์เท่าไหร่หรอก
รีบเราด้วยรีบ
กูไม่รอไอ้พวกช้าไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใครก็ได้เอาเก็บของกูหน่อยของกูเต็ม
กูเก็บให้
ฟุกฟุกฟุกมีกระเป๋าฟุก
เฮ้ยไปไหนวะ
นี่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 แมนเดต
มีกระเป๋า ไปทางขวาดีกว่าไหม
เฮ้ยคนเรา
แบบขวาสุดเลยอ่ะ
คนเราย่อม คนเรามี limit เลย
แต่แม่งไปโน่นแล้วไอ้สไปเดอร์แมน
ไอ้
กูว่าตกว่ะกูว่าตก
ไอ้สัส
กูว่าตก
ไอ้พี่มึงหยุดมึงหยุดให้มึงหยุด
กูว่าตก
กูว่าตก
ให้แอปเปิลเขียวกูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ ด้านขวาดีกว่าด้านขวา
พวกเด็กน้อย
น้อยมึงอะ
เฮ้ยมีกล่องเสียเลือดด้วยเฮ้ย
ตรงไงไม่ได้ตรงไม่ได้
แองเชียนน่ะ แองเชียน
เฮ้ยระวัง
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยม่วงนี่ใคร
เอ้ยกล่องเนี้ยเสียเลือด
เสียเลือดเหรอ
มันเสียเลือดนะ อ้าวใครเปิดอ่ะเฮ้ยอะไร
น้อง
ไม่
อ่ะเคิร์สเกลเฮ้ยอัน
โอ้ย
เฮ้ยอย่ากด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  อย่ากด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 
คืออะไรอ่ะ
มึงลองกดดิมึงได้เป็น skeleton แน่นอนน่ะ
ขอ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  ขอหน่อยดิ
ไอ้ดีดีดีแบ่งแบ่งเบาภาระแบ่งเบาภาระแบ่งเบาภาระบีม
อ่า
เฮ้ยชุกชิง
วาย
โอ้โหเหี้ย
เก็บของเก็บของเก็บของของเก็บของ
โอ้
สิบหายหมอขึ้นหมอขึ้นหมอขึ้นหมอ
เฮ้ยจับมือกูหน่อยไอ้ม่วงจับมือกูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ไอ้น้อง
what the fuck
เฮ้ยดีแล้วแบ่งเบาภาระ
ไอ้สัส
ไอ้น้อง
เฮ้ยมึงหยุดที่ไอ้อาซูจิไอ้ ขึ้นมาขึ้นมาจับมือกูขึ้นมาขึ้นมา
ได้เอ ที่สำรองอ่ะ
ไอ้กู
มา
เฮียตกใจหมด
กูพีชีพกูพีชีพ
ขึ้นมา
ขึ้นมากันหมด
ขึ้นมา
กูพีชีพแล้วมันได้
ขึ้นมา
กินได้ป่ะนี้
โอ๊ย
เฮ้ยมึงหยุดแตกกันมึงขึ้นมาก่อน
เวลาคืออะไร
เฮ้ยคอคอแล้วคอแล้วไปเลยคอแล้วไปเลยคอแล้วไปเลย เฮ้ยคอแล้วคอแล้วคอแล้ว
เออเออ
เฮ้ยไอ้มึงไปต่อยท้องใครสักคนดิกูกราบอะ
เออ
กันรอกันดีกว่าปุ๊บ
เออเออ
ค่อยไปค่อยแบบเรียกกันไม่รู้
ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ดิ
ไม่รู้อะ
อ๋อ
สไลด์ลงนะสไลด์ลง
มาเราได้อะไร
แบบให้ให้รู้ไว้ว่าสไลด์ตรงเนี้ยเห็นปะ
มามาเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก ไอ้บีมึงหยุดมาเกาะแกะกูที่ไปหาคนอื่นเถอะกูกราบละ เอาละ
ฮัลโหล
โอ้มึงเกี้ยวกูโดดไปถึงไหมเฮ้ยมึงหยุดเกาะแกะกูที่วิญญาณเนี่ย
ฮัลโหล
เออ
ฮะ
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้
ไปไกลๆที่ไอ้ยินเนี่ย
เขาไปนะอย่า
อยู่ตัวส้ม
ไป
ไอ้เสียงอะไรระเบิดอ่ะ
อะไรอ่ะ
มึงรู้จักป่าผู้บุกเบิกอ่ะ
ทำไมปุ่มค้าง
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ยมึงเย้ยเด้อเด้อเกาะแกะกู ไอ้
ไม่คิดถึงเพื่อนเหรอ
เอ้ยไปไป
เพื่อนตายไปแล้ว
ไอ้ ไปเกิดไซเวนกูจะดับไปตายก็ไม่ได้
ฮัลโหล
ไปไหนเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
กูบอกให้กลับเข้าจุด
ไอ้เหี้ยไปไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ยี่เขียวตายห่าตายโหงไปแล้วไม่นะ
เดี๋ยวแล้ว
เขียว
เก็บมะนาวด้วย
ของของของ
A few inches later.
เฮ้ยหายสิอ๋อยังครบอยู่ครบอยู่
เอ้ยไม้ขึ้น เอ้ยพี่เขียวกู เอาไม่เอาเอากูเอาเนี่ย
ไปมาละ
มาไม่รู้
เหลือ
ของ
เหลือภูมิอ่ะอีกอีกภูมิหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขา
อ้าวเขาไม่จุดไฟกันเหรอ
ไม่ต้องครบ
ต้องรอรอคนเข้า
ดูเหมือนเกาะจะแหกกฎแห่งความตาย
เขาอยู่สองร้อย โอ้
แต่เองแปลกจัง อะไร
ถามหน่อยเขาถามหน่อยเขาอยู่ในสภาพไหนระหว่างสภาพที่เดินได้กับสภาพที่นิ่งแล้วอะ
เฮ้ยทำไมทำไมทำไมภูมิแว่นอยู่ไกลขึ้นนะ
ลงไปมาก
เฮ้ยตก
ไม่รู้หมดคือมา
เอามาดิมาดิมาดิก็มาดิ
รอดอยู่
ชนะเลย
แล้วจะไปด่านต่อไปตรงไหนอ่ะ
ไม่เราต้องรอให้คนที่เขา
มาพร้อมกับชัยชนะ
ใช่อะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ภูมิเด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต น้อง อยู่บนนี้ดีกว่ามีความสุขกว่าเยอะเลย
รู้สึกว่าพอใกล้แล้วก็ไกลใหม่อะตลอดเลยอะเหมือน stamina หมดอะ ปีนแล้วตกอะ
ไม่ใช่วะ
เออใช่แต่ไม่น่าหมดไป
กูว่าเราต้องช่วยเขาเว้ย
ไป
A few moments later.
แต่เป็นตามิน่ากูเดี๋ยวแค่คิดว่าเราได้ไหม
อ้าวกูไม่มีมาเมโล
เอ้าในตัวมันมีสองกระเป๋าอะ
เฮ้ยเปียวพี่กลับมาแล้วไอ้หนู
มามามาแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ
ครบนะ
ไปรีบเล่นภูมิจะได้เล่น
สองอันวะ
เอาแล้วทำไมกูไอเนี่ย เอ้ยไอบีม
สนุกเอาเบิร์ดอะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้นะฟุกเชือกอะเนี่ยมึงตายครับ ถ้าว่าเขียวๆนะตาย
เฮ้ย
มีเส้นบางๆกันอยู่ระหว่างคนป่ากับคนบ้า
โอ้ เกือบตาย
เฮ้ย เฮ้ยสปอร์ตดิ้ง
เฮ้ยไปทางซ้ายกูจำทางได้
เออ โอ้น้ำตก
โอเค
เอ้ยรีบรอกูด้วย
ไม่หนอคุณเล่นมาก่อนเบื่อตรงนี้ อืม
แป๊บนึง เฮ้ยข้างบนมีระเบิด โอ้
แค่กระโดด stamina กูก็หมดแล้วอะ
ช้าจังกับพวกด้านล่างอะ
ภูมิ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 เอาของมาก็ได้เห็นกล่องแดงไหมกล่องแดงไหม
รีบ
ประมาณสอง
เฮ้ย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 
มึงมึงมึงอยู่คนเดียวเลยนะไอ้เหี้ย
ได้พี่ชายโซ
ของดี
ผมโซโล่
อยู่ไกลสุดอยู่ไกลสุด
เอ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย
อ้าวมึงตายแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
น้ำนานี่น้ำน้ำนานานา
เกมมันเราจะได้สมาชิกผีเพิ่มไหมคนมา
ทำไมอ่ะ
ไอ้บินตกใจ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
มันตามกูมาจนได้
เอ้ยพี่ ไปถึงแล้วฝากช่วยกูด้วย
อืม ผมผมผมมึงเห็นกล่อง โอ้ยผม เหี้ยไอ้เหี้ยผีแดงนี่ นู่นมึงเห็นนู่นไหม เห็นกล่องตรงนู่นไหม มันอยู่บนมันอยู่บนเถาวัลย์หนาม
น้องหัว
เออ เนี่ยนัวดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ฟังเหมือนจะคุ้มนะแต่อย่าไปเลยดีกว่าที่
เออ
เอ้ยสามีก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเหมือนผีในเกมแฟลชเลยว่ะ
อืม
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลเอ้าหายใจใส่กูแล้ว เจ็บใจนะเนี่ย
เออเก็บไปเลย เออน้องไปเลย
อ้าวพี่ชาตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
พี่คือความหวังของพวกเราเดียวชุบพวกเรา อย่าลืมนะเว้ย Arise อย่าลืมพูด
ไอ้เหี้ย
จงตื่น
เนี่ย
จงตื่นแต่หำทก
มันจะขึ้นมาทางไหนกันวะ เฮ้ยทำไมจอเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงตกไปเมื่อกี้
ไม่ทำไมจอกูมันซ่า
แล้วแบบเนี้ย
ไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา
เลยลูกปั้นจงตื่นพูดได้พูดได้พูดจงตื่นแหละ เดี๋ยวดิเดี๋ยว
alright
ใช่
โอ้
โอ้โหเหี้ย
ทำไมกูเจ็บด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตื่นโคตรแรงเลย
มาไม่โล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 
เก็บเลย
ไปของดี
ให้หมด
เฮ้ยไอพวกไปวางมันจะมาทางไหนวะกูจะไปวางกล้วย
พวกน้องๆหนูพี่ขึ้นมาแล้วพี่ไม่อยากโชว์ท่าอะไรหรอก
มันน่าจะไม่ทันแล้ว
เฮียโมเฮียเทคเครดิต
นี่คือเสียงจากฟากฟ้าได้ยินหรือเปล่า
ฝากฟ้าได้เฮียมาก
นี่คือเสียงจากฟากฟ้าทุกคนได้ยินไหมเหรอ
กูขึ้นกูขึ้นมาเองนวลๆในสัตว์
ฟากฟ้าทุกคนได้ยินหรือเปล่า
เอากล้วยไหม
ไหน
ฮัลโหล นี่แล้วตอบด้วยทุกคนเอ้ยตกตกตก
ระวังระวังระวัง
ตก
ทำไมต้องไม่ต้องถึงมือกล้วย เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคนได้ยินไหมนี่เสียงจากฟากฟ้า
เห็นปะ
อ่าเป็นยาไอ้เหี้ย เฮ้ยตก
เหี้ยโคตร
ตัดใครผลักกู
ไม่มีมึงตกมึงตกไปเองไอ้สัส ความงูทำ
มันอยู่ไหนวะ
ความงูธรรมชาติทำให้แม่งรอดอะ
เออ
คน
ต้องขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้เสียงโดนหนาม
คน ได้ยินไหม ฮัลโหล นี่แล้วตอบด้วย ได้ยินไหม
ไม่โดนโดนไปเลยโดนไปเลยมัน
เฮ้ย
หายคนหนึ่งเปล่าวะ หายคนหนึ่งเปล่าวะมึงเช็คแคมไฟดิมันเหลือสามคนวะ
ไอบีมหายไปไหนอะ
ไม่ไอบีมอยู่เว้ยเนี่ยรณภูมิมีชื่อ
หายไป
แพรวาหายไปชื่อมันเนี่ย
เออว่าแพรวาหายไป
มันหายไปไหนวะ
กูว่าไม่น่ารอด
เฮ้ย
เฮ้ยคนไทย แพรวาหายไปไหน บีมมึงฆ่าแพรวาใช่ไหม นอกมันโหดร้าย ไม่ว่า ฉัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เพื่อน
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมตัวจูเชื่อมันก็ล่วง
ช่วยกูด้วย
thank you
อ้าวทำไมบีมมาตรงนี้อ่ะ
มันหล่น
กูว้ามา เฮ้ยอย่าพูดว่าหล่นดิ กูว้ามาช่วยเพื่อนมึงอย่าพูดว่าหล่นมึงอย่าพูดว่าหล่น มาช่วยมึง
จริงๆกูจะรอดแต่ว่ากูสลบพิษแล้วกูก็ล่วงหล่นลงไปเว้ย
ผมมันเป็นโลหายหมดเลย
ว่าอยู่ชื่อมึงหายไปไหน
ทำไมขึ้นมาช้าจังครับ
อ๋อมัวมัวจะช่วยคนครับ
ไอ้พวกช้า
แพรวี่ มึงดูดิใครเก็บมาไมโลไอ้สัตว์
บีม
ก็มึงก็มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
มึงอะไรวะไม่มี
กูแน่นะไอ้สัตว์
เล่นเล่นด่านใหม่แล้ว
เดี๋ยวพวกมึงเพิ่งเคยมาถึงเหรอ
เออ
ของกูเป็นด่านเนี่ยมิซ่าทะเลทรายอ่ะ
โอ้แม่งไม่มีที่กำบังไอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
โ
เฮ้ยมีคนดาว
ไหนวะไปไงวะ แล้วทำไมปุ๊กเป็นไงวะน่ะ
เออกว่าจะฟื้นดิ โดนลมหนาวทีนี่กูจอสั่นเลย ร่างกายไม่ปรับตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบ
เชี่ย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 
เฮ้ยตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้
เฮ้ย
ขึ้นมา
thank you ไปเปิดเฮ้ยเปิดกล่องอันตรายเลยอยู่ใกล้ๆเราสุด
ได้ตรงนี้กับตรงนี้หลบได้หลบได้ตรงนี้กับตรงนี้กับ
เฮ้ยตรงนี้ไม่เครื่องดื่มแล้วก็แบนเดดถ้าอยากได้ก็บอก
เออเลือดเจ็บนิดเดียวเอง
เคยไปตรงนั้นกันแล้วเหรอเฮียเกินไปเปล่าเฮีย
นำมาฟาร์มของ
ไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ชื่อนั่นน่ะไอ้ไอ้ส้มน่ะไปไหน เนี่ยเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดเข้ามากัดผู้ใหญ่ก่อน
มีคำถามทำไมถึงมีดวงวิญญาณอยู่หนึ่งตัววะ
เฮ้ย
สแตนสแตนสตาร์แพลตินัม
ต้องด่านไหนมาถึงด่านนี้แหละที่เหี้ยหนาวตาย
ได้ใครจะเอาไอ้นัทเอาปะนัท
ใส่กระเป๋าดิ
ก่อนเฮ้ยเฮ้ย
นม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 
ไม่ไม่
ลบลบ
นี่นี่นี่
เข้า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 
นูนูนี้นูนี้
ตรงนี้มันปลอดภัย
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
อืมไม่ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ออกไป
กูไม่รู้กูใช้ยังไงอ่ะ
เอา
กูใช้ไม่เป็นอ่ะ
มันมันต้องมันต้องเดินกับเพื่อนอ่ะเยอะ
เออ โอ้ stamina จะหมดไอ้เหี้ย
ขึ้นมาจับมือจับมือจับมือ
เฮ้ยเฮ้ยจับมือกันเลยเหรอ
ๆเยี่ยม โอเค
ไม่ค่อยจับมือใครนะเว้ย
กูปากกูปากไปกู
ใหม่อะปะ
เฮ้ยมามา
ตรงนี้
ใหม่แล้ว
เฮ้ย
ลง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 นี่เลยลงนี้
ไม่ไหวเว้ย
เฮ้ยตรงนี้โดนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหอบอุ่น <laughs> อบอุ่น
เฮ้ยของดี
สงสัยจะต้องรอ
บีมเดี๋ยวแข็งตายอ่ะแบบที่บีมบอกอ่ะ
ใจ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ฟุกลองวิ่งไปโดนน้ำแข็งกันดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยแม่งสั่งเพื่อนไปตาย
มึงลองไปดูดิ
ไอ้ตัวเข่งมันจะมีจะตามให้สุดๆเพราะว่ามัน
ไอ้ไอ้นี่มัน
บีม
สามารถ
ไอ้นี่มันซบ
ได้ตัว
ตยุลงมาฝั่งนี้มาจากฝั่งนี้มาจาก
มาแล้ว มาแล้ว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 
ถึงเลยพวกเราพวกเรา เฮ้ยมีไฟอยู่นี่แหละแย้เนี่ย มันคือ
มาถึงเลยเลย
แต่ตรงนี้อันตรายที่หลบไม่มีเลย
ต้องทางนี้ต้องทางนี้มันมัน
อืม
นี่วิ่งไปด้านหน้าดีกว่าอย่าไปยุ่งมัน
ต้นไม้มันหลบได้ปะ
ไม่ได้ เล็กไป
ใช่ซ้าย
อ่ะใครโดนทำเฮียได้ปะขวดนึง
โอ้มึงสงสัยว่าตรงนี้เอ้ยคาปิบาร่า
เฮ้ยคาปิบาร่า
กูกินเลยยำยำยำ นี่
เราต้องขึ้นตรงนี้ไหม
ใส่ใส่ปะวะ
จะหลบยังไงวะ
อ่ะเข้าไป
ขวาหรือซ้ายทาง
ใส่ปีนได้
อ่าชิบหายแล้วทางตัน
เออ
อ่าทางเนี้ยต้องมีคนหนึ่งคนขึ้นไปให้ได้
เอาลงไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันต้องต้องลงตรงนี้
ลองดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเริ่มเห็นเพื่อนมันเป็นไก่แล้วไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ไอ้ปีนต้นไม้
ฟุกหิวเหรอฟุกหิวเยอะป่ะน่ะ
เออตอนนี้ก็ปีนได้หนึ่งคน
แน่นอน
อุ้ย
ฟุกหิวเยอะเลยเหรอ
พายุ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตบได้ไหม
หิวเยอะมาก
มองไม่เห็นมองเยอะมากมองไม่เห็น
อุ้ยหลบ ไม่ได้ไม่ได้โอ้หลบไม่ได้หลบไม่ได้
โอ้
โอเค
โอ้โอ้
thank you thank you
เออ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
หาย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 
ลบลบ
กูกูมีปืนไอเนี่ยไอที่
เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
ยาก
เออ
กูกูมีเชือก
โดดมาโดดมา
เอาจะขึ้นทางนั้นเหรอ
โอ้ โอ้
ลองดู
อะ
ภูมิรีบลุกเดี๋ยวกูจับมือ
โอ้
ได้ได้อยู่แต่ก็ลำบากหน่อย
ขึ้นได้เหรอ
ได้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 นี่ไง
ได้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 
มามาตรงมุม
โอ้แป๊บกูติดหนาวไอ้เหี้ยติดหนาว
ไปไหม เฮ้ยนบนบนบอยู่มัน
ตาสตา stamina กู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กู
ไม่ถึง
อุ้ยอุ้ย
หลบไม่ได้กูหลบไม่ได้กูหลบไม่ได้
เฮ้ยย้อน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 
กูหลบไม่ได้
ย้อนย้อนอยู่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 
ย้อนย้อนย้อน
เฮ้ยดาวตรงนี้ดาวตรงนี้ดีกว่าได้แบบต้นไม้บัง
เฮ้ยล้มล้มล้มภูมิภูมิแข็ง
เออ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายฟื้นฟื้นฟื้นอยู่
ดูอยู่
อุ้มก็ได้นะถ้าเอาชัวร์แต่ภูมิต้องหันหลังเข้ากำแพงนะ มันต้องรีบปีนอะ ถ้าเป็นทางเดิมอะ
กูตื่นแล้วไอ้วะ
หรือจะเอา save อะแต่แต่ใช้ของ
ใช้ของ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะนี่นี่กูมี
โอ้ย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 ชิดชิดชิด
เอา save ไหมฟุก เอาจะเอาเห็ดใช่ไหมไม่ไม่เอาเชือกนะ
ลงมาลงมาลงมา
ไม่เอาดิ
ไปตรงนี้ไปทางนี้ได้ไหม
แต่เชือกของกูมันตั้งขึ้นไงแต่แค่ของมันเยอะ
กูมีนี่อยู่อ่ะ
ของมันแรง
ทำไมไหวค่อยเกาะ
มันคืออะไร
มันคือที่เอาไว้พักตรงเหว แบบเกาะอยู่อ่ะเออ
stamina น้อย
ของของดีกูเลยแบบ ไม่นั่นไม่กล้าใช้
เราโดดตรงนี้เราขึ้นไปตรงนั้นใช่เหรอ
สวย
มันได้แต่แค่
Let's go
เสี่ยงไงเพราะ
ไปที่หลบเยอะแถวนี้สวยอยู่
เอาดีๆนะวีดีนะวี
มีมีมี
มา stamina เท่าไหร่
ปึ๊บ เอ้ย
Energy bar
กินเลยกินเลย มึงมึงหิวไหม
ไม่ไม่ไม่กูไม่ไม่ค่อย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ไอ้กูไอ้กู
ไอ้เหี้ยกระเป๋าเต็มต้องกินว่ะ
อ่างั้นงั้นกูกินกัน
ได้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 เดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอเค โอ้พอดีเลยนี่หว่า
เฮ้ยมีกระเป๋าอีกอันหนึ่ง
โอ้กล่องเต็มเลยโอ้
อุ้ย โอ้ย
โห
อู้ อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ฮีทแพ็คคนไทย heat pack
เตา ครับกูเดี๋ยวไม่จีดิ้งเลย
กูมี heat pack คนไทย
เฮ้ยปืนโซ่
โอ้โหแต่ละอย่าง พูดถึงไอ้ขวด antidote ทำอะไรได้
เออก็การพิษไงแต่ด่านนี้ไม่น่ามีพิษแล้ว พวกของพิษมันอยู่ข้างล่างอะ
หาย
แต่มันก็มีระเบิดพิษอยู่นะ เฮ้ยบูมึงปาเข้ากระเป๋าดีด้วยว่ะ เฮ้ยพี่ชายสามแต้มเฮ้ย heat pack heat pack อันหนึ่ง heat pack อันหนึ่ง energy
เอ้ย
บูมกินเลย energy ต่อ stamina เสริม อ่ะกูยัดปากเลย เอาละ
เชือกเชือก
เอาไหนดี
ไอเนี่ย portable stove แป๊บนึง
เอา bandage หรืออะไรดี
ไอ้ปุ้งว่านี้จำเป็นไหม
ไม่ มีนี่
โอเค
มันเป็นหลุมนรกแล้วอ่ะ
โดยหิมะปะ
หรือเอาไงแต่แต่แต่เชือกคือกู
ไม่กู
อ่ะ
ใช้
คือกูมีเชือกอะ
ต้อง
ไม่เว้ยแต่
ให้เชือกลงมา
ไม่กูมีปืนเชือกที่มันลอยขึ้นฟ้า
ไม่
กูดูทางมัน
เต็มมะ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 ปูมมึงกินอันนั้นเลยก็ได้ เฮ้ยมันหมุน
หรือเราจะทิ้ง
เอาแม็กแม็กไว้ก่อนเลย
เราต้องทิ้ง
เฮ้ยหิมะหิมะหิมะขึ้นมาขึ้นมา
กูมีแค่ med kit กับไอ้ปืนเนี่ย
ไม่ค่อยมีมีแต่เพิ่มเลย
ไอ้นี่ไงบีมกระเป๋าบีมมีน้ำขวดอยู่อะไอ้ stamina สำรองอะ
เออคนไทยเสียงใกล้ๆตรงนี้
น่าจะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกู
คนไทยอยู่ด้านล่างใช่ไหม เดี๋ยวนะวะ นี่คือเสียงจาก
นัด นัดได้ปะ
พระสุธา
แต่กูได้ปะนัดกูได้ปะนัด
เอ้ย
นี่นี่นี่อยู่
โอ้
กูเห็นทาวา
นี่อยู่นี่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโบมทางนี้ขึ้นมาได้
อะไรบีมอะไรบีม
ครับ โบมอยู่ไหน
หมอหนึ่ง เฮ้ย
เห็นปะ
มามาโบมมาทางนี้ทางนี้ตีขึ้นมาตรงนี้ถูกน้อยจับ
ต้นไม้แดงต้นไม้แดง ปีนปีนปีน
เอาละเรามีปัญหาเว้ย
เป็นลิงเป็นลิง
ฮะ
เรามีคน stamina น้อยอยู่ประมาณนึงเลยไอ้
มันมัน orange อะ
ขึ้นมา เราจับมือเรา
ฟุกนี่นี่ฟุก
เราจับอยู่เราจับอยู่
นี่มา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 นี่
เอ้ยกูได้ละได้อยู่กูได้อยู่ไป
โอ้นายกันนมกันนมไม่ได้นี่ขึ้นมาก่อน
นี่นี่
ขึ้นมา
ถึง
เออ
มา
เดี๋ยว
ไอ้โอ้พวกเราไม่โคตรผู้บุกเบิกไว้
ฟุก stamina
ขึ้นมาขึ้นมา
น้อย
ปุ๊ก ถึงถึงไหมถึง
เอ้ยสวย
กูมีปืนไอเนี่ยไอเชือกเชือกชี้อ่ะ
หน้าไหวอยู่มั้งหน้าหน้าไหวอยู่มั้งแค่นี้เอง
โอ้
ขึ้นมา
เก็บไว้ดีกว่า
ขึ้นมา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 
อ๋อ
มามามา ฟุกฟุก
ไม่ถือ ไม่ถือ
อ่ะ ฟุกนี่เดินเดินเดินผ่อนแดงตรงนี้ได้เดินผ่อนแดงอ่ะ อ่ะ เดินผ่อนแดงขึ้นมาฟุก
ปืนไว้เราไปด้วยกัน
ผ่อนแดงไว้พูดเดินขึ้นตรงนั้นผ่อนแดงเว้ย เจ้าใบวิญญาณนั่นใครวะ
ฮะสีนะ
ไอ้ สีชมพูอ่ะ
เออตัวอ๋อ พามาจากพระสุลต่าน
เฮ้ยกล่องขวาบน
กอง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 
ตรงนี้มีผลไม้อ่ะแก้หิวได้
ต้นไม้ลอยได้ไอ้ชิบหายครับบูจิ
ต้นเนี้ย
ต้นไม้ครับลอยไอ้ชิต้นไม้ลอยได้เออ
นมนมนม
เฮ้ย
ฟุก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 
เฮ้ยตรงนี้
ไม่ได้เอา
เอาลูกโป่งมาใส่กระเป๋าไว้หน่อยมันลดน้ำหนัก
หลบหลบ
เออเดี๋ยวอาหารฟุกเก็บ
ตอนตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
นี่
ไว้เลย
หลบ
เพราะว่าต้องเอาผลไม้อ่ะ บีมดีๆนะบีม
โยพี่ชาย
จ้า
บีม บีม
พี่กูเก็บให้ก็ได้ไอ้ห่า
<laughs>
เอาอีก
ไอ้เหี้ย
ได้
เออ
เออมันปีนได้
พวกพวกกูค่อนข้างจะอิ่มอะนะ
เดินอ้อมขึ้นมา เดินอ้อม
เฮ้ยภูมิ
ใครจะเอา
ภูมิซับเฮ้ยนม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 
คุยแล้วใช่ไหมทุกคนคุยจะอะไรแล้วใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ด้านซ้าย
หนาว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 
โอมกูมีสองทางเลือกมึงเราจะไปเก็บของตรงนู้นหรือจะขึ้นไปเลย
ตรงไหนนะ
โน่นของตรงโน้น
เก็บสิครับรอย
ฟุก
กลับขึ้นกลับขึ้นกลับขึ้นไปเปิดนั่นเลยมีสองทางเลือก
นึงเดี๋ยวฟินขึ้นให้
Select your choice
เดี๋ยวเราพวกเขา โอเครอดไปคนละกล่องเลย
บีมเนี่ยด้าน ขวาบีมด้านขวาด้านขวา
โอ้
บอลลูนบอล
เย็น
เฮ้ย
เย็นเย็น
เฮ้ย first aid
เย็น
เลยกล่องนะเลยกล่องกัน ตรงล้อทิ้งก็ได้นะไอ้เหี้ยของดีมาก
เขียว
เจอเจอเจอนั่นไอ้ที่พาคุกไอ้ที่พาคุก
โอเคกูแดกน้ำเลยกัน
กินเลยกินเลยกินเลยเก็บเก็บฮุกไปยัง
อุ้ยเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเก็บ first aid ไม่ได้ เฮ้ยทิ้ง med kit เฮ้ยกูใช้ med kit ในการฮิวเอง เอา เอา
กู กูไม่ต้อง
เอา
กูกระเป๋ากูเต็มแล้วว่ะ
เดี๋ยว
ไม่ไม่
หายไปไหนวะ
ค่อย
อะไร
ทิ้งเอาหาย first aid
เอ้าอยู่ในตัวไม่ใช่เหรอ
เออ
เมื่อกี้นะ
ๆเฮ้ย
ได้กูถืออยู่เมื่อกี้หายไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลง
เอ้าแล้วมันหายไปไหน
นั่นสิ เอาอ่ะคุณเอาล่ะกูโดนวิญญาณกูโดนวิญญาณกูโดนกูโดนวิญญาณหนึ่งหิมะเล่นละ
มึงต้องขึ้นมาตรงๆเว้ย
อ่ะอ่ะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นชื่อมึงละ
ช่องสองมึงอะ
เฮ้ย Killer Queen bite the dust จับผมหน่อย
แต่ไม่ต้องชื่อดีเว้ย
มึงถามเองดิ
ของพวกกบีมอยู่ทางไหนอะ
พายุลงไปแล้ว
ไปแล้วเหรอมัน
ไปแล้ว
อยู่บนหัวมึงเลยเยอะ ไอ้ เฮ้ย โอเคไปละ
โอ้
ไปมันแต่โดนเป็นไรวะ หินสีน้ำเงินพวกนั้น
เฮ้ย เย็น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 
อ๋อเย็น
ได้นะ เดี๋ยวมึงอย่าปวดนะ
เอ้ย
โอมตอนมีของตอนมีของด้านหน้ามึงมีของ
นั่งไหน
ข้างหน้าเลยข้างหน้ามึงเลย เดินตรงไปอ่ะนู่นอ่ะตรงนู้นมีของ
อะไรแดงแดง
ด้านหน้าเดินไปตรงแคมป์เดินไปตรงแคมป์ไฟอ่ะมีของมีกล่องอยู่ เมื่อไหร่
ข้างล่างเลยอ่ะบีมอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
ปล่อยแม่งตายไป
ของเยอะวะ
ถ้าแบบนี้เราใช้อันนี้ไหมหรือเก็บไปใช้ใหม่ด้านหน้าไม่มีอะไรกินนี่หว่า
ข้างหน้ามันมีแต่ไข่นี่ใช่ปะ
ใช่ยังก็ใช้อันนี้ปิ้งมาเมโลรอแม่งมาเลย เฮ้ยไฟสีฟ้า ไอ้โบมกูอยากลองเอาผลไม้ในกระเป๋ามึงมาย่างกินว่ะ
เออ
เฮ้ยได้ว่ะ
ไงวะ
กู
ไม่เลขมัน
เฮ้ย
แล้วห้าร้อยเมตรห้าร้อยหกร้อยเมตร หกร้อยเมตร
บีมฆ่าตัวตายละ
เก็บไว้กินด้านหน้าไหมเก็บไว้กินด้านหน้าไหม
มันตาย
เนี่ย เก็บไว้ไหม
เออเก็บไว้ดีกว่า
ก็บอก
ตายละตายละ
ทุบเลย
เร็วเร็ว
มาแล้วไอ้น้อง มาแล้วไอ้น้อง มาได้
อะไร
ไม่ต้องเลย
อะไร
ไอ้เหี้ย
ขอเลียตีนหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
ขอเลียตีนหน่อยครับโอ้ตื่นมาก็หิวเลยว่ะ
เก้า
มาเป็นคนนี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แดกแล้วแดกแล้ว
ไม่มีแต่พวกชักช้าเว้ยอย่ามาเปิดกระเป๋ากู
เอ้ยในกระเป๋ามึงมีส้มนี่
เออไม่มี
ไปต่อเลยไหม
ไม่มีโอ้ไม่มีไม่มีโอ้ไม่มี
ไปต่อเลยเปิด
ไม่มี
นี่เปิดจะไปขโมยมาเป็นโลกู
มีของ
เฮ้ยมันจะ
มันไม่ใช่กูไม่ได้จะเอามาเป็นโลกกูจะเอาส้ม
นั่นแหละส้ม
อยู่ในกระเป๋ามึงอะ
ส้ม
ห่างกันอะ
ส้มสำคัญกว่าเยอะเลย
เฮ้ยมึงกลับมาก่อนไอ้สัสมึงกลับมาเปิดแคมป์ไฟ
เร็วเร็วเปิดเร็วเร็วเปิดเปิดเปิดเร็ว
หยุด auto ฟุก
จะเอาส้ม
มันอยู่ห่างอ่ะ ไอ้บิมอยู่ห่างอ่ะ
ไอ้ภูมิเพื่อนมึงไม่ให้ส้มกู
เออ เนี่ยแหละด่านเนี้ยแหละ
จะเอาส้ม
ทำไมกูหนาว
กูจะใช้ชีวิตไม่ได้ถ้ากูไม่มีอาหาร
ยังไงออโต้ฟุกกลับมาแล้วอ่ะ